ก็มีคนมาถามผมว่าเฮ้ย ตกลงเซียนพระตัวจริงเนี่ยที่มันแน่ขนาดนี้ใครวะผมก็บอกแหมเซียนพระตัวจริงโอ้โห พระกลัวกันมากเลยสีกากอบมาแล้วนี่แหละมึงเอ้ยเซียนพระตัวจริงวัดโน้นวัดนี้วัดโสธรวัดโอ้ยไล่ขิงโดกันชิบหายหมดเลยบอกโอ้ยนี่ละเว้ยเซียนพระตัวจริงพระหมอบราบคาบแก้วหมอบกับมือสีกาเลยบอกโอ้โหไปแล้วนี่มาแล้วสีกากอบเซียนพระตัวจริงมาแล้วไม่มีเล่นพระก็เรียกว่าลาดนะเอาไว้ราชาคณะ ระดับเทพนะเทพนี่ล่วงหมดเลยโอ้ที่ดังๆเนี่ยคราวนี้ธุดงค์ตัวจริงเลยเจ้าคุณอะไรธุดงค์ตัวจริงเลยลาสิกขาเสร็จจีวรปลิวบอกเอาไม่เอาจีวรปลิวแล้วบอกไม่เอาแล้วฝากไอ้สีกากอบกูไปแล้วข้ามแม่น้ำโขงไปลาวไปนั่นเลย อันนี้ธุดงค์ของแท้ธุดงค์ไปแล้วไม่มาเลยอาจจะเดินไปถึงโฮจิมินห์เนี่ยเดืองดงไม่นึกอะไรโอ้โห บอกกูเชื่อแล้วมานั่งดูตัวเองเออกูก็กราบกันอุตลุดบทกราบพระเอาแล้วมึงก็ชิบหายแล้วนวดเท้าให้สีกาซะแล้วโอ้ยตายแล้วกูโอ้โหแล้วเวลารดน้ำมนต์ละลูบหัวกูโอ้ยตีนสีกาอยู่บนหัวกูเต็มเต็มโอ้ย แม่เฮ้ยกูละกลัวใจเลยบอกใครไปรดน้ำมนต์แล้วโอ้ยแล้วมือตบหัวเรียบร้อยเลย